بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين به نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตมีลมหายใจนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถ บังคับตัวเองนะเอาชนะนัฟสูของเราเอาชนะชัยฏอนลุกขึ้นจากที่นอนนะครับเพื่อ มาอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาสู่มัสยิดมาทำการสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้ก็เป็นบททดสอบนะตลอดเวลาที่เราดำเนินชีวิตนะครับใน ทุกๆช่วงจังหวะของชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบทั้งสิ้นเลยนะครับอากาศที่หนาวเหน็บอากาศที่เย็นเยือกเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ เราทั้งหลายที่มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหัวใจที่เข้มแข็งที่มีตักวาอีหม่านที่เข้มแข็งนะครับที่มีความอิคลาสแล้วก็เป็น เป็น เป็นเครื่องที่จะนำพาเรานั้นมาสู่การตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อย่างดีนะครับขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ยืนหยัดแล้วก็ได้ รักษานะครับรักษาสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ไว้จนกว่าลมหายใจสุดท้ายของเราในดุนยานี้จะหมดลงไปนั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราให้รู้เอาไว้นะครับถึงถึงการที่พระองค์นั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาแล้วก็สิ่งที่ทรงสร้างนั่นนะล้วนแล้วแต่สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเดียวนะ สิ่งถูกสร้างทั้งหมดเลยที่เป็นมัคลุกนะครับล้วนแล้วแต่สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะด้วย ด้วย ลักษณะของของสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่เรานั้นไม่อาจจะล่วงรู้ได้แต่ที่เรารู้ได้เพราะอะไรเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรานะครับในสุเราะห์อันนะฮ์ลูสุเราะห์ที่สิบหกนะครับ อายะห์ที่สี่สิบแปดอัลลอฮฺบอกว่านะครับว่าอวะลัมยะเราอวะลัมยะเราอิลามาคอลกัลลอฮุมินชัยอิน ยะตะฟะยะอุซิลาลุฮุอานิลยะมีนิวะชะมาอิลิซุบฮ์สุจญะลัลลอฮิสุจญะลิลลาฮิวะฮุมดาคิรุนนะครับ อายะนี้อัลลอฮฺบอกนะครับว่าและพวกเขาเนี่ยไม่ได้มองไปยังสิ่งที่อัลลอฮฺทรงสร้างบ้างหรอกหรือ นะ สิ่งที่ทรงสร้างอัลลอฮฺบอกว่าพวกเขาไม่ได้มองไปยังสิ่งที่อัลลอฮฺทรงสร้างบ้างหรอกหรือว่าเงาของมันน่าจะทอดไปทางขวาแล้วก็ทางซ้าย นะสิ่งที่ถูกสร้างเนี่ยอัลลอฮฺสร้างเนี่ยเงามันจะทอดไปทางขวาก็มีไปทางซ้ายก็มีนะเมื่อถึงเวลาที่ที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดไว้เงามันก็จะทอดไปทางขวาเมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดไว้เงามันก็จะทอดไปทางซ้าย อันนี้คืออัลลอฮฺตะอาลาบอกให้เรารู้นะครับว่า นั่นแหละเพื่ออะไรนะครับ เพื่อสุญูดต่ออัลลอฮ์โดยที่พวกมันนั้นนอบน้อม นะ เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมันสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งถูกสร้างทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง นะและเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่ไม่สุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะเราลองเราคิดดูซิว่าเรานั้น เป็นคนลักษณะเช่นไร นะครับ อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาสิงสาราสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมวลล้วนแล้วแต่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลย นะแต่อาการที่เขาสุญูดกันนั้นนะเราอาจจะไม่รู้นะครับ เรารู้เท่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราเท่านั้นเองนะแต่ที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้ก็คือเงาของมันเนี่ยจะทอดไปทางขวาทางซ้ายเพื่อสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พวกมันนอบน้อม นะครับอย่างอีกอายะห์ต่อไปอัลลอฮ์บอกนะครับว่าวะลิลลาฮิยัสจุดุวะลิลลาฮิยัสจุดุมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิมินดาบะติวัลมะลาอิกะตุวะฮุมลายัสตักบิรูน นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในผืนแผ่นดิน สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและก็ผืนแผ่นดินนะไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์นะอัลลอฮ์บอกที่เป็นสัตว์โลกทั้งหลายและมาลาอิกะห์ ระหว่างชั้นฟ้าและก็แผ่นดินน่ะมีมาลาอิกะห์อยู่ด้วยนะแล้วก็มีสัตว์โลกทุกชนิดอยู่นะ อัลลอฮ์บอกทั้งหมดเหล่าต่างเหล่านี้นะ สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พวกมันนั้นจะไม่เย่อหยิ่งพยอง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันนะครับเราก็จะต้องเชื่อตามนั้นว่าทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พวกมันจะไม่หยิ่งพยอง แต่มนุษย์อย่างเราเราเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ย นอกจากไม่สุญูดนอกจากจะไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วยังหยิ่งพยองนะนะเนรคุณก่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายะโสหังก่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องตระหนักให้มากนะครับ เพราะเรานั้นก็เป็นมัคโลกหนึ่งเหมือนกันเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงสร้างมาในรูปของมนุษย์ นะครับอย่าได้หยิ่งพยองอย่าได้ยะโสหังอย่าได้เนรคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อัลลอฮ์ถึงยืนยันเอาไว้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับระหว่างชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินเนี่ยนะครับที่เป็นสัตว์โลกทั้งหลายแล้วก็มาลาอิกะฮ์เนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับแต่มนุษย์เนี่ยหลายคนเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะอยู่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังใช้ใช้อารมณ์และความต้องการของตัวเองนี่เป็นพระเจ้านะนึกจะทำอะไรก็ทำ มันมีคำพังเพยอยู่นะในประเทศไทยเขาบอกว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้ นะอันนี้มันเป็นคำที่เขาใช้พูดกันนะครับนะ เนี่ยพอเรามาเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยไอการทำตามอำเภอใจของมนุษย์เนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนะผิดพลาดนะงั้นมนุษย์จะต้องมีกฎเกณฑ์ต้องมีกติกาแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบนะถ้าเป็นมนุษย์ที่ที่กตัญญูรู้คุณต่อพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างนะครับ แต่หลายคนก็ยังยังไม่ได้นึกถึงตรงนี้นะครับแม้ถึงว่า อายุมากขึ้น ผมบนหัวนี่มีสองสีแล้วนะครับอ่า วาระสุดท้ายของชีวิตรออยู่ข้างหน้าอีกไม่นาน หลายคนก็ยังไม่ได้สำนึกตรงนี้นะครับก็ยังทำเป็นทำเป็นเมินเฉยต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺบอกอีกนะครับว่าในอายะห์ต่อไปนะครับอายะห์ที่ห้าสิบอัลลอฮฺบอกยะคอฟูนะร็อบบะฮุมมินฟาวกิฮิมวะยัฟอาลูนะมายุมารูน พวกเขาจะกลัวพระเจ้าของพวกเขา ผู้ทรงอำนาจเหนือพวกเขาแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาถูกบัญชา นี่แหละนะครับ อัลลอฮฺบอกว่าพวกเหล่านั้นเนี่ยจะกลัวพระเจ้าของพวกเขานะไม่ว่าจะเป็นมาลาอิกะฮ์ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายนะเขากลัวนะ แต่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยหลายคนก็ไม่กลัวนะปากก็บอกว่ากลัวนะปากก็บอกเป็นมุสลิมปากบอกอีมานแต่การกระทำนั้นมันตรงกันข้ามเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ เราสามารถจะพบจะเห็นได้นะในหมู่มนุษย์ บางคนนะครับอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาจะกลัวพระเจ้าของพวกเขาเหมือนในสุเราะตุตตะฮรีมนะครับอัลลอฮ์บอกว่าลายะซุนัลลอฮุมาอะมะเราะฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูนบรรดามาลาอิกะฮ์นั่นนะจะไม่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ฝ่าฝืนคำบัญชาใช้ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและเขาจะปฏิบัติตาม สิ่งที่เขาได้ถูกใช้ นะมาลาอิกะฮ์ถูกใช้ให้ทำอะไรเขาจะทำ นะ แล้วจะไม่ไม่จะไม่ละเว้นจะไม่ละเลยนะ เพราะถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ยังไงเขาจะทำอย่างนั้นนะแล้วไม่มีสิ่งใดไม่มีใครที่จะไปมีอิทธิพลบีบบังคับให้มาลาอิกะฮ์งดเว้นการทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่ลงโทษมนุษย์เขาก็จะลงโทษมาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่ถอดวิญญาณของมนุษย์เขาก็จะถอดวิญญาณของมนุษย์ นะครับ มาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่สอบสวนคนตายลงโทษคนในกุโบร์ที่กระทำความชั่วเขาก็จะดำเนินการตามนั้นไม่มีใครจะมายับยั้งได้บอกอย่าพึ่งนะขอผ่อนผันโทษหน่อยขอให้เบาหน่อยขอให้ลดงดเว้นโทษไม่มีใครสามารถจะมามีอิทธิพลบังคับได้นะอัลลอฮ์บอกลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูนนะและพวกเขาทั้งหลายนั้นจะไม่ทรยศไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยัฟอะลูนะมายุมารูนและเขาจะปฏิบัติตามสิ่งที่เขาถูกใช้นั่นเองนะอายะนี้อัลลอฮ์ก็บอกว่าพวกเขานั้นจะกลัวพระเจ้าของพวกเขาผู้ทรงอำนาจเหนือพวกเขาแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาได้ถูกบัญชาใช้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะยกมาให้เราทั้งหลายได้ตระหนักให้มากนะครับว่าเรานี่ก็เป็นมัคโลกเป็นสิ่งที่ถูกสร้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เรายืนหยัดในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนให้ นะครับตอบแทนให้ ด้วยความดีงามในวันอาคิเราะห์นะครับวันนี้เราอาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยนะครับแต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับหัวใจที่ศรัทธาหัวใจที่เข้มแข็งอีมานที่แข็งแกร่งนั่นแหละนะครับมันจะเอาชนะนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับก็ให้เราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้เป็นบ่าวที่ สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ได้สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เรานะครับแล้วก็อย่าได้ย่อท้ออย่าได้ท้อแท้นะครับเราก็พยายามฟันฝ่าอุปสรรคความลำบากเอาไว้ให้ไปให้ได้นะครับนะครับถ้าเราได้ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเราทำอยู่เป็นนิจศีลเป็นอาจินอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็จะซึมซาบเข้าไปในหัวจิตหัวใจนะครับในกระแสเลือดของเราในกระแสความรู้สึกของเรานะครับ วันหนึ่งถ้าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นเราจะรู้สึกเสียดายเราจะรู้สึกกระวนกระวายใจรู้สึกอึดอัดนะอยากจะพยายามจะอยากจะมาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ให้ได้นะครับและอีกประการหนึ่งก็คือในการทำอิบาดะห์ในการทำตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดที่มัสยิดอย่างเดียวนะครับก็เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องนะครับการถือศีลอดการอ่านอัลกุรอานในยามค่ำคืนนะครับการตื่นขึ้นมาทำละหมาดซุนนะห์ทำละหมาดตะฮัจญุดวิเตรอันนี้ก็เป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันนะครับการคบค้าสมาคมกับเพื่อนมนุษย์นะครับ ที่รอซูลสอนเอาไว้นะครับว่าวะคอลิกินนาซะบิคุลุกินฮัสนินนะการติดต่อคบค้าสมาคมกับเพื่อนมนุษย์นะด้วยมารยาทที่ดีงามนะด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์นะครับ อย่าได้อย่าได้คดได้โกงอย่าได้ซอเลมหรือเอารัดเอาเปรียบกันอันนั้นเป็นสิ่งที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเอาไว้ว่าก็ขอให้เรารักษา รักษาสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามนะแบบอย่างของท่านนะครับแล้วก็ได้ชุกได้ชุกรได้ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการสุญูดต่อพระองค์ตามเวลาที่ได้ถูกกำหนดไปนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมฟิซัลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์